โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ทำคลิปเล่นๆกับลูกชายหน่อย เราจะพูดเรื่อง เวลาจะตาย จิตที่ยังวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏอยู่ ที่ยังไม่จบ สิ้น จากการเวียนว่ายตายเกิด คือ ยังทำลาย อวิชชาไม่ได้คือความหลงผิดนั่นแหละครับ เมื่อกี้เรานั่งรถกันมาเนี่ยเรากำลังพูดถึงตรงไหนลูก ที่ว่าเวลาเราจะตายใช่ไหม
เราก็ละ
คนที่ยังติดอยู่ในห้วงของเวลานะ เวลาจะตายเวลาเราจะ พูดง่ายๆภาษาบาลีเขาเรียกว่าดับขันธ์ใช่ไหม ก็คือจะทิ้งขันธ์แล้วแหละ แต่ตัวอัตตาตัวตนของเราที่เป็นเรายังอยู่ที่เป็นความรู้สึกที่เป็นเรา เรียกว่าอัตตานะ แล้ว เพราะว่าในหลังความตายมันมีหลายมิติใช่ไหม
คือตอนที่เราจะตายจริงๆมันก็ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันเป็นยังไง
อืม อืม
แม้แต่ตัวแบบตัวพระพุทธเจ้าเองอะนะ
อืม
เพราะว่า ยังไม่ทุกคนเคยตายครั้งแรก
อืม
ถ้าคนที่กำลังจะตายเนี่ยคือจะตายครั้งแรกทุกคน
อืม
ทีเนี้ยปัญหาก็คือ เราไม่รู้ว่าตอนที่เราจะตายเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่คิดว่ามันน่าจะต้องมีการเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงเวลาที่เรากำลังจะตายมันเหมือน
อืม อืม
เราหลุดเข้าไปใน ความคิดเราแล้วเพราะว่าร่างกายเราคงไม่เหลืออะไรแล้วแหละ
อืม
มันก็คงเหลือแค่
ความจำ ในขณะ
ใช่
สำหรับพ่อเดี๋ยวพ่ออธิบายตรงนี้ก่อน เวลาเราจะตายเมื่อเราอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์หรือความจำเรามีตัวตนอยู่ในนั้นอยู่เวลาเราจะทิ้งขันธ์ตัวรูปนี้ใช่ไหมร่างกายใช่ไหมมันจะตาย มันจะ เกิด เมื่อสติมันจะเริ่มขาดหายไป การรับรู้ข้างนอก จากญาติมิตรสหายหรือใครก็ตามใช่ไหมล่ะ จะสื่อกันไม่ได้แล้ว แล้วหลังจากนั้นนิมิต ภาพนิมิตทุกอย่างกรรมดีกรรมชั่วที่เราเคยสะสมไว้เนี่ยมันจะปรากฏขึ้นให้จิตดวงเนี้ย ตัวอัตตาตัวเนี้ยตัวอวิชชาตัวเนี้ย เข้าไปเกิด ในสิ่งเหล่านั้น
หนูมองว่าคนเราอ่ะสิ่งที่ตายเป็นอย่างสุดท้ายก็คือสมอง
อืม
เราจะทิ้งทุกอย่างก่อนขาเรา แขนเราตับไตไส้เราจะต้องไปก่อนใช่จะต้องไปก่อน
ร่างกายเรา ส่วนสมองนี่จะไปทีหลัง
ใช่แต่ถ้าสมองเราตาย ร่างกายเราก็อาจจะยังคงอยู่ได้เพียงแต่ว่า เราจะไม่มีอะไรเลย
อืมอืม
ก็คือเหมือนคนแบบว่าที่เป็นเจ้าชายนิทราเป็น
นิทรา
ใช่ คนพวกนี้เขาจะไม่มีความรู้สึกอย่างอื่นเลย
อืมอืม
มีแค่ร่างกายที่มันยังคงเคลื่อนไหวแต่ไม่มีตัวตนแล้ว
อืม อืมอืมอืม
พวกนี้ก็จะไม่มีความคิดไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
อืมอืม
อืม แต่ถ้าเกิดเวลาที่เรา
คือเหมือนเขาจะอยู่ในอีกมิติหนึ่งแล้ว
ใช่
ดวงจิตของเขาอ่ะ
ใช่
อาจจะอยู่ในสัญญา ท่องเที่ยวอยู่ในโลกของวิญญาณนะ ที่แบบว่าเขาเคยนึกถึงภาพดีๆสิ่งที่เขาทำดีหรือทำชั่วเขาก็จะอยู่
ก็อยู่ในความ
ในมิตินั้น
ใช่
ที่มันเป็นอนันต์
ใช่เราไม่รู้หรอกว่ามันนานหรือว่ามันช้าเพราะว่า
อืม
หนูว่าเคยนั่งสมาธิใช่ไหมที่หนูเล่าให้พ่อฟังอะว่า
อืมอืม อืม
ตอนเป็นเด็กอะ เคยนั่ง แล้วเราหลุดเข้าไปใน
อืม
เหมือนในมิติอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเรานั่งจนมันนิ่งจนเราหลุดเข้าไปในความรู้สึกแบบมันไม่รับรู้อะไรสักอย่างเลย
อืมเหมือนเวลามัน
ใช่
ไม่มี
เวลามันไม่มี
มันเดินช้า
มันไม่ใช่ว่าเดินช้าคือมันไม่มีในที่นี้คือเราไม่รู้ว่า
อืม อืม
มันอยู่ในช่วงเวลาไหน
คือเราไม่สามารถรับรู้ในห้วงเวลานั้นได้อืมอืม
ใช่เราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันเร็วไหมหรือว่ามันช้าหรือว่ามันเร็ว
อืม
หรือว่ามันผ่านไป ชั่วโมง2 ชั่วโมงหรือ
อืม
10 นาที
อืม
อ่ะคือหนูไม่รู้เลยนะช่วงเวลานั้นหนูรู้แค่ว่ามันนิ่งมากๆแล้วก็
อืม
ไม่รับรู้รู้สึกอะไรแต่เราได้ยินทุกอย่างภายนอกแต่แค่
เพราะเรายังมีหูอยู่ไง
ใช่
ยังมีรูปร่างกายอยู่
เรายังมีสติเรามีทุกอย่างอยู่แต่เราไม่แค่ไม่รู้สึกถึงเวลาเพราะว่ามันนิ่งมาก
เออเออ
แล้วทีเนี้ยไอ้คำว่าเวลา มันไม่ได้เป็นเส้นตรงเสมอไปมันไม่ได้แบบว่า1 วิ2 วิแล้วคนเราจะรู้สึกเหมือนกัน
อืม อืม
บางทีการที่เราไปนั่งรออะไรสักอย่างเราจะรู้สึกว่ามันนานมาก
อืม
แต่เราทำอะไรเพลินๆสักอย่างเราจะรู้สึกว่ามันเร็วมากการรับรู้เวลาของเรามัน
อืม เพราะเราอีกอย่างเราไม่ได้ไปใส่ใจหรือให้ความสำคัญอยู่ในสิ่งนั้นมันก็เลยเหมือนเร็ว
ไม่เท่ากัน ใช่ ใช่เพราะว่าเวลาทีเนี้ยมันเลยไม่เท่ากันในความรู้สึก
อืม อืมอืม
แน่
อืม
ๆตอนที่เราจะตายอ่ะ
อืม
บางทีมันอาจจะนานมาก
อืม
นานมากๆหรือมัน
เวลาเราเข้าไปอยู่ในห้วงเวลาของนิมิตภาพที่เราเคยสะสมไว้ทั้งความดี
ใช่ ใช่
ความชั่ว
ใช่
หรือ ความสุขความทุกข์บุญสวรรค์อะไรที่เขาพูดเรื่องบุญเรื่องบาปนรกสวรรค์ใช่ไหม
ใช่
อืมอืม
เราอาจจะอยู่ตรงนั้นนานมาก
อืมเกิดอยู่ในนั้นนะ
ใช่
ในห้วงมิติ ใน มิติที่อารมณ์นั้นนะอะ
อืมนั่นแหละ
สมมตินิมิตภาพที่มันดีในขณะจิตสุดท้ายเราเคยสั่งสมเราเคยทำคุณงามความดีช่วงเวลานั้นมันอาจจะนานเป็นอนันต์ใช่ไหมใช้เวลานานเพราะภพของวิญญาณมันไม่มีร่างกาย
ใช่
มันก็เลยเวลามันเลยเดินช้า
เรา เรา ใช่เราไม่รู้เวลามากกว่ามันอาจจะเร็วหรือช้าเราไม่รู้ไง
อืมอืม อืมอืม
ณเวลานั้นมันอาจจะวนเวียนไปเรื่อยๆพอเราหายไปจริงๆข้างนอกมันอาจจะผ่านไปแค่
อืม อืม
วิเดียวอะเราตาย
อืมอืม
ฟุบไปเอา
อืม
เราตายแล้วแต่ว่าทุกอย่างเรา
อืม
ในวินั้นอะมันอาจจะเนิ่นนานสำหรับเราเพราะเราไม่รับรู้เวลา
อืมอืม อืมเราจะตายแล้วเข้าไปอยู่ในห้วงเวลานั้น แต่ข้างนอกอาจจะผ่านไปประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่ง อย่างเงี้ยแต่เวลานั้นอ่ะมันนานสำหรับห่วงเวลา
ใช่มันนานสำหรับความรู้สึกเราอะ
อ่าอ่า อาจจะเป็นปีในโลกของวิญญาณหรือโลกของมิตินั้น
ในตอนนั้น ใช่
ถ้าเปรียบเทียบกับโลกข้างนอกใช่ไหม
ใช่
หรืออาจจะนานกว่านั้นหรืออาจจะเป็นพันๆปีก็ได้เป็นร้อยๆปีก็ได้เราไม่สามารถ
ใช่ ใช่ เพราะเวลาเรารับรู้ไม่เท่ากัน
อืม
จริงๆแค่เราอยู่ในโลกกับคนที่อยู่บนอวกาศ
อืม
เวลาก็เดินไม่เท่ากันแล้ว
เอายกตัวอย่างง่ายๆเราใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมง คนหนึ่งนั่งดูหนังด้วยความเพลิน
อืม
อีกคนหนึ่งนั่งแบบเฉยๆเนี่ย
ใช่ไม่มีอะไรทำอ่ะ
เออ
ก็จะรู้สึกว่ามันนานมาก
นานมากเลยในเวลาของ3 ชั่วโมงของคนคนนั้นแต่อีกคนหนึ่ง3 ชั่วโมงนั้นอาจจะไม่นาน
แวบเดียวใช่
อ่านั่นแหละฮะเพราะว่าเขาดูหนังอยู่เขาเพลิน
หรือถ้าไม่เห็นภาพก็
นะฮะมันเหมือนกัน
ตอนเรานอน
อืม
เรารู้ไหมว่ามันผ่านไปกี่ชั่วโมงเราไม่รู้
ใช่ เราไม่รู้เลย
เราไม่รู้เลยเรารู้แค่ตื่นมาเราดูนาฬิกาเอา
อืมอืม
ถ้าเรารู้สึกง่วงแปลว่าเรานอนเอ้ยเราตื่นเร็วไปวันนี้
อืม
ถ้าเราเต็มอิ่มเรานอนพอดีมันขึ้นอยู่กับหลายอย่างแต่ที่แน่ๆคือตอนที่เราหลับเราไม่รู้
ถูกต้อง
ว่านาน
เหมือนเราตายเนี่ยแหละเราจะไม่รู้ว่าเราตายแล้วแต่ว่าที่เราหลับเนี่ย
เร็ว ใช่
ร่างกายมันยังอยู่มันเลยตื่นขึ้นมาได้ใช่ไหม
ใช่
เราเลยรู้ว่าเรานอนหลับไปแล้วเราอาศัยเวลาข้างนอกดูว่าเราหลับไปกี่ชั่วโมงใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเวลาเราหลับเราไม่รู้แล้วความตายมันก็เหมือนเราฝันนั่นแหละเราอยู่ในความฝันเพียงแต่ว่า
ใช่
มันไม่สามารถตื่นขึ้นมาอีกแล้วไง มันก็เลยอยู่ในห้วงเวลานั้นนานมาก
ใช่
แต่เวลาของโลกมนุษย์ที่เราอ่ะยังต้องตื่นขึ้นมาเนี่ย มันก็เหมือนอาจจะ5 ชั่วโมง7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงใช่ไหม อืม
พ่อเคยนี่ไหมล่ะ